ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน คลิปนี้นะครับก็ยังคงเป็นเลขล่างนะครับเอาเลขล่างมาฝากก็เป็นสูตรเก่าๆนั่นแหละสูตรที่ผมเคยลงให้นะครับ เอามาประกบคู่ให้นะครับลองเอา2สูตรมาประกบคู่กันว่า ตัวเลขว่าจะออกมาแบบใดนะครับ เพราะปกติผมก็สิลงแต่เด่นเด่นเด่นนะ เอาสูตรแต่ละสูตรแล้วก็เด่นเขียนให้1 2 3 2 3 4อหยังก็ว่าไปเลยอันนี้ก็ลองเอามาประกบกันนะครับว่ามันที่เป็นเลขตัวใดแน่เนาะ สูตรแรกก็เป็นสูตรง่ายๆนั่นแหละสูตรเก่าเฮานะครับ แต่ว่าไอ้สูตรที่สิมาประกบนี่เป็นสูตรใหม่นะครับ มันบ่ได้บวกหลายดอก อันนี้ผมยึดเอาสูตรนี้เป็นหลักก็แล้วกันนะครับ8นะครับ ให้เพิ่มให้ลดไปนะ8 9 7นะให้เอา3ตัวนี้เด้7 8 9นะครับ เป็นสูตรที่1แต่สูตรนี้บ่ทันเข้าเด้9บวก4นะครับ9บวก4เป็น13อันนี้ได้7 8 9สูตรแรกเฮานี่ ผมเอาไอ้งวดแรกที่มันหลุดมาให้เบิ่งเลยนะครับมันได้7 8 9มันออก42พุ่น นะครับไอ้สูตรแรก สูตรหลักเฮานะ ผมเอางวดที่หลุดมาให้เบิ่งเลยนะครับ สูตรที่เอามาจับก็คือสูตรนี้นะครับ9บวก4เป็น13เป็น3 4 5นะครับ3 4 5ผมบ่ได้ปักหลักนะแต่สูตรนี้มันหลุดไปมันได้3 4 5 9บวก4นะครับเอาแค่2ตัวนี้บวกกัน9บวก4เป็น13ได้3 4 5มันออกที่4 2เลข4เข้านะครับ ต่อไปนะครับเอานี้ก่อน8บวก3เป็น11ได้เลข1นะครับกัน1 2 3ไปเลย1 2 3นะครับ เป็น1 2 3อันนี้ ก็เพิ่มไปเลยเพิ่มลดเอาเลยนะ2ก็เป็น1 2 3คือกันนะครับ1 2แล้วก็3คือตัวนี้ นี่แต่ละอันนั้น ก็เพิ่ม1ลด1อยู่แล้วนะเป็น1 2 3นะครับอันนี้ก็1 2 3ชนกันที่1 2 3ถ้ามันชนกันก็ แน่นอนว่ามันต้อง มาละตัวหนึ่งนะครับระหว่าง1 2 3นี่มันออก8 3นะมันชนกันนะครับ งวดต่อไป3บวก2นี่เอา10กับหน่วยบวกกันนะครับ10บนบวกหน่วยบน3บวก2เป็น5ต้องเป็น5 6 7นะครับได้5กับนับเอาเลย5 6 7นะครับ7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6ได้6 7 8อันนี้5 6 7ชนกันที่เลข6กับเลข7นะครับมันชนกัน ที่เลข6กับเลข7เพราะนั้น6กับ7เด่นล่างเด่นสุดแล้วคือ6กับ7ออกที่7 5นะครับ บัดที่นี่ ว่านี่มันเริ่มเข้านะครับเพราะว่ามันหนาสิบ่ชนนะ เอา3บวก0 0บวก3ได้3เขาก็นับเอาเป็น3 4 5นะครับ9เพิ่มเป็น0ลดเป็น8 0นี่ได้8 9 0 0นี่ได้8 9 0นะหลักร้อยครั้งที่1เพิ่ม1ลด1นะครับได้8 9 0อันนี้ได้3 0บวก3ได้3 4 5นะครับ มันออกที่50อันนี้เขาที่เลข0มันบ่ชนนะครับอันนี้เขาที่เลข5มันออก50นะ งวดต่อไปนะครับ6บวก9เท่ากับ15ได้หาอีก6บวก9เท่ากับ15ได้เลข5เราก็นับไปเลย5 6 7นะครับได้5 6 7นะ2เพิ่มก็เป็น3ลดก็เป็น1ได้1 2 3นะครับ งวดนี้มันบ่ชนนะอันนี้ได้1 2 3อันนี้ได้5 6 7มันออกที่1 5นะครับ1 5นะมันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับเขา2งวดแล้วเด้อออก50กับ51มันก็เข้านะครับเพราะว่าเลขมันบ่ชนเนาะ งวดต่อไป0บวก6นะครับเอา0บวก6ได้6นับไปเลยนะครับ6 7 8 0บวก6ได้6 6 7 8 1เพิ่มเป็น2ลดก็เป็น0นะครับได้0 1 2 0นี่ เขาก็เอา0 1 2กับ6 7 8เพราะว่ามันบ่ชนกันนะครับ จับมันก็จะได้เลขอยู่9ชุดนะครับงวดต่อไปมันออก70นะ70อันนี้เขาที่เลข0ตัวนี้เขาที่เลข7ต่อไปนะครับ0บวก6คือเก่า0บวก6ก็ได้6 7 8ตัวเก่านะครับ6 7 8อันนี้ล่ะ7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6เลขมันชนกันถึง3ตัวนะครับเพราะนั้น6 7 8 6 7 8มันต้องติดตัวหนึ่งนะครับมันออก6 4เพราะเลขมันชนกัน เขาที่เลข6ตัวเดียวนะครับ ถ้ามันชนกันเขาก็จับบ่ได้นะ งวดต่อไปนะครับ หน่วยบนบวก10บนบวกหน่วยบน9บวก8 8บวก9เท่ากับ17ได้เลข7 8 9นะครับเป็น7 8 9 7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6มันชนกันที่7กับ8นะครับ7 8อันนี้ก็7กับ8ชนกันที่เลข7กับเลข8มันออก08นะครับ มันชนกัน2ตัว ถ้ามันมีเลขชนเราจับบ่ได้นะครับ ชนกัน2ตัวที่7กับ8มันออก08 วันนี้นะครับ0บวก5มันก็จะได้5 6 7นะ5 6 7 1เพิ่มเป็น2ลดเป็น0นี่ มันจะได้0 1 2นะครับวันนี้ก็ได้0 1 2เพราะฉะนั้นเขาจะเอา0 1 2จับกับ นี่พี่น้องไปจับเบิ้งนะครับ05 06 07 15 16 17 25 26 27นะครับ เดี๋ยว0 0 1 2มา0 6 7 8 0 1 2 0กับ1นะ ก็ยังคงเป็นเด่น0กับ1เพราะนั้นน่าจะเป็นเราผม จับคู่ให้เป็น9ชุดนะครับเป็น05 06 07 15 16 17 25 26 27แต่ว่าเด่นสุดผมก็ให้เป็นคู่นี้นะเป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุด05 06 07 15 16 17นะครับ แต่ว่าไอ้สูตรคู่คี่มันเป็น ผมให้เป็น05กับ07เด่นเด้แต่ว่ามันก็อาจจะออก06นี่ก็ได้เพราะว่ามันเป็น5 6 7ไหม ไอ้สูตรนี้มันบ่หลุดนะครับมันก็หลายงวดเติบอยู่1 2 3 4 5 6 7 8งวดแล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่9มันได้5 6 7ผมก็ได้เน้นไปที่05กับ07ไว้นะผมลงไอ้ อันนี้ให้แล้วนะครับนี่แต่ว่าบ่มี06เด้ผมเน้นไปที่05กับ07หลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่นะ6กับเป็น61ผมจับมาใส่ไอ้สูตรใหญ่นี่ไว้อยู่นะครับ แต่ว่าไอ้อันนี้ผมไม่ได้ปักหลักดอกว่าแต่ว่าไอ้ตามถ้าเอาตามสูตรคู่คี่นี่มันก็หลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่นะ ผมก็ได้จับออกมาได้แบบนี้นะก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับ แล้วก็ มีพี่น้องไอ้คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ขอลาวพัฒนานะครับ ออกมือแรงออกอยู่มั้งนะครับน่าจะออกอยู่ดอกมือแรงนะครับ อันนี้ผมแถมให้เด้อ นะครับผู้มีหมองซื้อก็ซื้อบ่มีก็เบิ่งเอาอันนี้เป็นแถมนะครับเป็นลาว ลาวพัฒนา 5วันที่5เดือนยังนี่เดือน11หรือเดือน12อ่ะล่ะมือแรงนี่ละว่าง่ายๆ5/11บ่หรือเดือน12แล้วนี่ลงหน้าลงหลังอยู่ดิ65ล่ะเอ้า ตัวเด่นนะครับ012เด้อ012ผมบ่จับเลขไกลนะครับผมจะจับเอาเป็นแค่02 03 04 12 13 14 22นี่เอาอยู่บ่22 23แล้วก็24เป็นเลข9ชุดนะเป็นลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาปกติผมก็ลงแค่นี้แหละลงทีละ9ชุด9ชุดนะครับกับบ่ฮู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดนะแต่ว่า เด่น012นะครับระวังมันออกตามเลขใหญ่เฮาเด้อ หยังเกาะ08กับ05บ่แต่ผมมีแค่04นะ ระวังมันตามเลขใหญ่แค่นั้นแหละ เลขใหญ่เฮาออก05กับ08นะครับ แต่ว่าผมจับได้แค่04นะ04กับ03แล้วก็14 13อย่างนี้แหละประมาณ9ชุดนะอันนี้ลาวพัฒนานะครับมื้อแลงนี่แหละอันนี้แถมให้นะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาเลขล่างมาฝากกันอีกคือเก่าก็ตามนี่แหละ นะ05 06 07 15 16 17ผมเน้นไปแล้วเน้นไป05กับ07ไปแล้วนะครับ อาจจะเอาเลขบนมาออกล่างอีกก็ได้คันบอกออกเลขล่างก็ซัดไป07กับ81 83นี่แหละนะครับ หัวใหญ่เฮ้า สองตัวล่างนะครับ0 1 3 5 8เอา0 1 3 5 8น่าจะติด1ถึง2 2ตัวนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ